ป้าดาป้าดาหัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตส่าห์
FC ทุกท่านนะคะ
ไปด้วยกันแล้วอุตส่าห์ให้มาพูดผิด
เนี่ย
ชื่อ
มา
อะไร
ต้น
แล้วนะคะ
เศรษฐีวิลสัน
เศรษฐี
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 วิลสัน
วิลสัน
เออ
คือต้นเนี้ยใครได้ดูแลได้ครอบครองได้ปลูกยิ่งโตก็จะยิ่งเป็นเศรษฐี
งั้นเราขอจับก่อน
โอ้โห บ้านป้าคำสายนี่ ใหญ่จนเขาตัด
เศรษฐีวิลสันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
มาถือกันมาถือกันมา
อันนี้ก็ได้เป็นเศรษฐี
มีอะไรอีก
มีอีกทยอยลงมา
ย่าไป แล้วมาถือมาโชว์มาโชว์
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่หมดเลยใช่หมดเลย
เออ
ต้นอะไรย
ต้นยอต้น
ย
อ
ยอ
อ
โอ้อันนี้สิริมงคล
เออ
นางกวัก
ป้าคำสายต้อง
โอ้โหเราได้ถือต้นเศรษฐี
ต้นนี้
ไหนให้เรา
เดี๋ยว
แล้วบัด
ได้จับบ้างเศรษฐี
ป้าคำสายวางก่อนวางก่อน
นะ
เออจับเศรษฐีหน่อย
โอ้
วาง
จับบ้างจะได้เป็นเศรษฐีกับเขา
เออ
นี่
บ้าง
ต้นหมากต้นหมาก
โอ้ยหมากเงินหมากทอง
ดาด้าด้วย
โอ้เราได้จะเอาเหมาหมดเลย
ดาด้ากับต้นหมากด้วย
เออโอ้โห
ได้แล้ว
ถือสองเลย
ต้นหมาก
กันตรงไหนเสือ
หมากเงินหมากเงินหมาก
เอาจะไว้ตรงไหนกัน
หมากเงินหมากเงิน
ทอง
มาเงินมา
หมาก
อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
เงินมาเงิน ฮะ
อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
อันนี้คือต้นอะไร
อะไรอ่ะ
ใครรู้บ้าง
มาวางตรงนี้นี่
ไม่รู้ค่ะ
เราคนเอามาเรายังไม่รู้เลยเสือ
ทำไมผีรวยหรือเปล่า ทำไมมันเหมือนไอ้เหลื่อมๆมะยมมะยมมะยม
เราก็จำไม่ได้ด้วยนะ FC นะใครรู้บ้างว่าเถาอันนี้อะไร
เครือเงินเครือทองหรือเปล่าเนาะอะไรนะ
น่าจะใช่หรือเปล่านะฮะ
จำไม่ได้มันมีอยู่
จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
โอเคป้า
เอาไปวางไว้ที่ไหนคะ
นี่แหละตรงนี้แหละง่ายๆเดี๋ยวเราจะได้ขนไปปลูกแต่ละจุดแต่ละจุดได้ง่าย
แต่ละจุดแต่ละจุด
ก็ขอขอบคุณนะฮะ
ให้มันร่มๆก่อนแล้วเราค่อยไปปลูก
คุณ ป้าจิตด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณป้าจิตนะฮะ
ปลาจิตปลาจิตเนาะ
เดี๋ยวไปเสือดูกล้องให้เพื่อนๆยกไปได้เลย
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ในรถมีอีกในรถมีอีก
ในรถมีอีกยังไม่หมด
ยังมีอีกเยอะเลยอัดมาเต็มรถเลยเนาะ
เยอะเลย FC ดูยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้โห
ยังไม่หมดนะคะ
คุณป้าจิตจะให้ขนมาหมดบ้านแต่เราขนมาไม่ไหวเพราะรถเราเป็นรถเก๋ง
นั่นแหละ รถมันเล็กเนาะ
อันนี้เนาะ รถเรามันรถเล็ก
แต่ก็ดีมากเลยใส่ได้มาหมดแล้วเนี่ย
ยังมีอีกเยอะเลยรอบหน้าเพื่อนบอกว่าให้เอารถปิกอัพไปขนมาเลย
หน้ารถพ่อฟื้นไป
โอ้โห
แล้วก็นี่ด้วยยังไม่หมด
ไปขนต้น
เต็มหมดเลยแหละ
เอามาอีกมีอีกถือ
แม่ ต้น มะม่วงหาวมะนาวหัวกำลังมีลูกเต็มเลย
ถ้วยชามถ้วยชาม
โอ้
แม่
มีถ้วยชามมาฝากด้วย
ช่วยตามเลยมอบให้ย่าเลย
มีอีกยังไม่มี
มุกไปมุกมันแม่
แม่ดาถืออันนี้ แล้วก็ป้าคำสายย่าชิแล้วก็
อะไรนะ
ป้าที่บ้านมาถืออันนี้
เยอะ
โอ้
เต็มเลย
อันนี้เหมาะมากเลย
เลยนะคะ
โอเคอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละโอเค
นี่ มีทั้งต้นไม้มีทั้ง ถ้วยจานชามมีทั้ง โอ้โห
แล้ว
สารพัดเลยนะคะ อัดมาเต็มคันรถเลยนะเนี่ย
ทุกเขาเรียกว่ามีทุกเลน
ไอ้นี่300คือว่า
150 200 250 300 350
300 คือว่ายาวสั้นก็ต้องดูเอาย่ามัน
สวนะคะยืนเป็นแถว
ต้องลองใส่
โอ้
เลยนะ
ดู
มี
350
อยู่
ยืนเป็นแถวเลยนะเนี่
ยาว
แล้วก็เพื่อนบอกว่าก็ให้สวทุกคนใ
ย
เออ
ช่ไหมก็ใครที่มีญาติพี่น้องที่สูงอายุน่ะ ก็เอาไปฝากเพื่อนที่บ้านด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เยอะเลย
ใช่ให้ย่าฮันนี่พี่เสือก็ไปให้พ่อกับ
เยอะเลยเหรอ
อะไรไม่ได้ไป
แม่
ฮะ
โอ้
แล้วเหรอกล้องอะ
แม่คำใสจะเอาสีแดง
โอ
ฮะขากล้องไปแล้วเหรอ
้ ฮะ
ขากล้องไปแล้วเหรอ
ขวากล้องไปแล้ว
เดี๋ยว
อ้าวท้ายบ้านถือ
ฮะ
โอเคยัง
ด้วย
มาขอบคุณคุณป้ากิตป้าจิต
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 
จ้า
ขอบคุณป้าจิตนะคะ
ขอบคุณป้าจิตนะ
ขอบคุณป้าจิตนะค
ขอบคุณป้าจิตด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ะ
มอบสิ่งดีๆให้กับทางทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
เนาะ
อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
จะได้ กุศล
ป้า
พร
ผล
คำสาย
พร
บุญ
อวยพรหน่อยป้าคำสาย
พร
เออไป
อวยพร
อ่ะแม่คำ
แสไปพอ
กลัว
สายอวยพร
หน่อย
หลับกลัวหลับเอา
อวยพรอวยพร
ไม่
สั้นๆฉบับย่อไหม
เอาฉบับย่อเอาฉบับย่อ
เออ
ก็สาธุสาธุนะคะป้าจิต ที่มี เมตตากรุณาแล้วก็มีทุกอย่างด้วยนะคะที่เอาให้
เออ
สวแล้วก็ YouTube ทุกคนที่อยู่ในนาลุงพลแล้วก็
อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นหน่อย
มีเอื้อเฟื้อไปถึงญาติด้วยก็ขอบคุณมากๆนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ป้าจิตสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
อ้าวของค่อยทำไมมันมืดล่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษา คุณป้าจิต
ครับ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานการเงินครอบครัวของป้าจิตขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะสาธุ
ค่ะสาธ
สาธ
สาธุ
ุ สาธุสาธุ
ุ
สาธุ
สาธุ
สาธุ ฉบับย่อนะคะฉบับย่อ
ค่ะ อ่ะโอเค ค่ะไป
ไป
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 โอ้โห
ไป
เบ๊
เซอร์ไพรส์มาก
สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ
พอดีเลยว่ะเจ้า
ย่าสีนั้นบ่
อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับ
ยังไม่สว่าง
เข้ากับสายตาบ่
ย่าสว่าง
นะคะ
พอดีเลยสว่างเลย
ไหมย่า
สงสัย จะต่ำกว่านั้นอีกนะคะ
เออ
สงสัยต่ำกว่านั้นอีก
แม่คอยสายตาอย่างเนาะบัดนี้
250 225เลย
225นะพอดีค่อยมีสีแดงไหม
มันมัวมัวไหมคะ 225มันมัวมัวไหม
อันนี้ก็
ลองหยิบมา
อันนี้มันมัว
225 เหมือนกัน
อ๋อจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ้าใส่ไปสายตาเสียได้ต้อง
แต่ว่าต้องเอาไอ้พันที่ว่า
ลองดูนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้จะไม่ได้แล้วสีแดง
อันนี้ 300ไม่เอา
ได้300มัน
ยาวไป
350หนุนอันนี้
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียง
ก็ยังว่า
ไหนดู
เท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
เนี่ย
ตัวไหนสาม
แชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
225นี่ 225นี่225หมดเลยเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกเอาแบบไหน
มันอยู่ในถุงมันอยู่ในถุงของมันต่างหาก
เออ
225แล้วเลือกเอาไหนสีแดงไหนก็เลือกเอาโลดนะเออ
สีแดง
เดี๋
คิดแบบ
ยว
เดี๋ยวเยอะยังเคยเยอะ
เดี๋ยวดูตัวหนังสือก่อนนะ
มันจะ
เออ
จั่วเลยล่ะถ้ามันได้
เออแบบนั้นเวลาถูกแล้ว
เนี่ยต่อไปเนี้ยรู้
เราต้องดูตัวหนังสื
เออถ้ามันดูตัวหนังสือโอเคแล้วมันก็
โอ้มัน300 นะเนี่ยเนาะ
อย่าก็ลองดูดิคนเราปีหนึ่งมันต้องวัดต้องเปลี่ยน
โอเค
กระดับโอ้อันนี้มัวไม่ได้
แว่นทุกปีนะ มัวก็ถอดออกเลยเดี๋ยวจะเวียนหัว
อุ้ย
แจ๋วเลยใช่ไหม
เยี่ยมเลยนะคะเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลยได้คำใสว่า
เยี่ยมเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดู มันไม่มี200นะ
อ่ะให้สวเลือกไปก่อนเนาะ
มันไม่มี150
เดี๋ยววัยรุ่นเลือกตามหลัง
นี่ 150
จ๊ะ
นี่ไง
นี่
เลยนะคะจ๊ะเลยนะคะจ๊ะ
150นะกล่องนี้เนี่ย 150
150ไปเยอะมากเลย
เอเลยนะคะ
250
250บอกโอ้มันไม่ได้
อืม มัน
เออ
ลองวัดดูก่อนคนเราสายตามันจะ
ไม่มี
ไปทุกปีใช่ไหม
ไปทุกปีใช่
เฮ้ย
เบิ้ง
โอเค
ผ่านกล้องไทยขออภัยด้วย
โอเค ค่อยจะไม่ได้หยีแล้ว
โอ้อันนี้ก็ไม่ได้
อืม
นะไม่ได้คือต้องถอดออก
ไม่ได้ก็ตัวนี้แหละได้ถอยได้นี่แหละได้ตัวนี้แหละ
เออ
ได้ตัว225นี่แหละ
อืม
มันก็ อ่ะอันนี้นะผู้เฒ่าเท่าเท่าเลย
เออหนูก็ได้ หนูได้200นี่นะมันโตโอไกลมากสว่างมากเลย
บ่ เอาเหรอ
ใช่
เออถ้ามันเป๊ะ
แล้วใส่อย่างอื่น
300 นี่มันจะยังมัวมัวสายตาเรายัง
นะ
แล้วใส่
นี่
ไม่ถึง
ได้อย่างอื่นไหมใส่อย่าง
ไงนี่ไงมันได้อยู่
ลุงไปหรือยังเนี่ย
อื่นได้ไหม
มันได้อยู่
ไม่ได้
ใส่มอง
ถ้ามัน
มันทำให้
พ่อฟื้น
ได้ก็
เราอ้วก
เอารถออกไปแล้ว
ใส่มองไกลได้ไหม
ไปแล้วเหรอ
พ่อฟื้นเอารถออกไปแล้ว
ได้นี่มองใกล้ก็ได้มองใกล้ก็ได้
เหรอ
อืมใช่
อืม ถ้าเราไปใส่ที่เราไม่นั่นน่ะมันจะอ้วก
เออนั่นแหละค่อยว่าเวลามันเรามองไกลๆมันจะวินอ่ะนะ
ใช่
อืม
อืม
โอ้ยสีนี้มันคือแจ่มแท้พี่น้อง
สีนี้แหละ พอดีเลยนั่นเลย
ไหนแม่หันมาดูดิเออ
พอดีเลย
โอเคสวยสวย
ปาดเบิ่งข่อยเนี่ยเท่บ่พี่น้องสีแดงแท้
เออสวยทุกคนเลย
เยี่ยมเลย
ไหนย่า
อ๋อ
ก็นี่แหละสีนี้แหละสีนี้
ของย่าใส่สีไหนอ๋อ
สีนี้จ้ะ
เออสวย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 
เอาสองอันได้ไหมเสือ
มันมีประมาณกี่อันเสือไม่ได้นะ
เยอะแยะเลย มีเป็นร้อย
อืม
มันจะมีคนสายตาสั้นไหมน่ะ
มันก็ใส่ได้อยู่นะทั้ง300ทั้ง 200 อ่ะเนาะ
ต่อสายตรง
โอ้ อย่าโลภนะสายตาขาดเด้อ
ไหนดูสายตาสั้นใส่ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
เออ
ไหนลองดูสิ
ใส่ดู
มาพี่นวัดมาเอาแว่น
อันนี้สายตายาว
อันนี้อะไรแม่นี่อะไรน่ะ
มาแว่น
สายตาร้อยน้อยบอก
น่ะมันก็สว่างนะนี่
อ่านดูสิลูก
มันก็สว่างนะ
โอ้มาจากไหนเนี่ย
เอ้ย
เอามาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
นี่ ถ้าเราไม่ใส่แว่นนี้มันจะเลือนลางเลยนะ
กรุงเทพด้วยมาไกลด้วย
ถ้าใส่แล้ว
อ่ะ
อ่ะมันมีแยกให้นะอย่างละถุงอย่างละถุง
มันก็สว่างเลยนะ
มันคือสายตาอะไรเดี๋ยวดูก่อนแม่
225สอง ป้าอยู่ในบ้านเหรอ
ป้าก็ร้านกาแฟ
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะได้แล้วเด้
ถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย
อค่ะ ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ไปคลิปอยู่
ได้แล้วนะคะ250นะคะสายตายาว
ไปสต็อกไป เดี๋ยว ยังไม่ได้อันนั้นเนาะ ก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอากล้องมาหน่อยกล้อง